ใครที่กำลังมองหาเวย์โปรตีนสำหรับสายออกกำลังกาย ช่วยให้หุ่น fit firm เติมพลังแนะนำนี่เลยค่ะ BLAZO Mix Whey Protein โปรตีนสูงไม่มีน้ำตาลที่สำคัญตัวนี้ BCAAs ครบเลยค่ะมีแนะนำเลยเหมาะมากๆสำหรับคนที่ออกกำลังกายแล้วอยากบิวกล้าม
ค่ะ
เพราะบางทีเนี่ยเราออกกำลังกายไม่ได้แค่ต้องการควบคุมน้ำหนัก แต่อยากให้หุ่น firm ขึ้นอยากมีกล้ามเนื้อมากขึ้น หรือง่ายๆ พูดว่าอยากเป็นคนดูมีสุขภาพดีนั่นเลยค่ะและความน่าสนใจก็คือ
ค่ะ
BLAZO Mix Whey Protein ตัวนี้แหละค่ะใช้นวัตกรรม cell Enhanz ที่ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับโลก ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูงเลยค่ะทำให้อนุภาคขนาดเล็กส่งผลให้ละลายน้ำได้ง่าย ช่วยให้ดูดซึมไวนอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสารสกัดให้เห็นผลดีขึ้นด้วยค่ะ
นอก
แล้วมีแนะนำเลยค่ะ ถ้าใครอยากทานเวย์โปรตีนเพื่อสร้างกล้ามเนื้อต้องโฟกัสที่ branched chain amino acid เพราะถ้าไม่มีกรดอะมิโนชนิดนี้ คุณสมบัติในการเป็นเวย์โปรตีนก็จะ drop ลงค่ะ และตัวนี้ก็ยังสำคัญในกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อเพื่อมาช่วย performance ในการออกกำลังกายให้ดีขึ้นให้อึดขึ้น
ให้
และช่วยฟื้นฟูกล้ามเนื้อได้ด้วยค่ะ และที่ชอบเพราะ BLAZO Mix Whey Protein ตัวนี้มาเป็นซองพร้อมดื่มแค่ฉีกชงดื่มทานง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นรสชาติดาร์กช็อกโกแลตนะคะ หอมช็อกโกแลตมากๆอย่างชงง่ายและละลายเร็วรสชาติดีมากๆเลยค่ะทุกคน
อีก
อร่อยลงตัว
เหมาะ
มากๆเลยสำหรับคนที่ต้องการเสริมโปรตีน เสริมสร้างกล้ามเนื้อและคนที่ชอบออกกำลังกาย และต้องการกล้ามเนื้อที่ firm กระชับมากยิ่งขึ้น อยากให้ลองเลยค่ะ รับรองต้องชอบมากแน่ๆ